มาดามเลี้ยงลิง กับตำนานงูเหลือมแห่งเขาสามมุก สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามแองเจิลผู้หญิงศิวิไลก็พาเรามาอยู่กันที่เขาสามมุกบางแสน เป้าหมายของการมาเขาสามมุกวันนี้ก็คือการมาเลี้ยงบุฟเฟ่น้องลิง และมาหาคุณลุงท่านหนึ่งที่อยู่ดูแลเขาสามมุกมาตลอดชีวิตมากกว่า ห้าสิบ ปีของเขา จะเห็นว่าทางขึ้นเขาสามมุกนี่มันช่างวังเวงเปล่าเปลี่ยวไร้ผู้คนและนักท่องเที่ยว หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพราะพิษโควิด แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นที่กำลังจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่น เจอคุณลุงแล้ว เราไปหาคุณลุงกันก่อนดีกว่า โอ้โห คุณลุงก็กำลังโดนน้องลิงขายผลไม้อยู่นะคะ นั่นได้แล้วก็ยิ้มด้วย วันนี้มาดามก็เตรียมผลไม้กับน้ำมาเยอะมากให้น้องๆลิง รวมถึงเอาไว้ให้คุณลุงเก็บไว้ขายเพื่อเป็นรายได้ส่วนตัวด้วยนะคะ อามาดามก็ไปชวนนักท่องเที่ยวมาให้อาหารลิงด้วยกัน <laughs> ก็จะมีความกล้ากล้ากลัวกลัวกันนิดนึง แต่น้องลิงที่นี่เนี่ยเขาจะสนใจน้ำกันเป็นพิเศษเลย คือแบบหิวกระหายมาก น่าสงสารมากๆเลยนะคะ ดีที่วันนี้มาดามเอาน้ำมาเยอะ แต่พอเราจะเข้าไปแกะน้ำให้น้องเนี่ยน้องเขาก็จะคูจนเราต้องเรียกคุณลุงมา น้องลิงที่นี่น่าสงสารกันมาก คุณลุงเล่าว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อน มีคู่รักชาวจีนได้มาบนบานศาลกล่าวไว้กับเจ้าแม่เขาสามมุก และเมื่อสำเร็จผล คู่รักชาวจีนก็ได้นำงูเหลือมตัวใหญ่ สามสี่ ตัว มาถวาย และปล่อยไว้ให้อยู่บนเขาแห่งนั้น งูเหลือมก็ไล่กินลิงที่อยู่บนเขาไปเรื่อยๆ ตลอดเวลาหลายปี จนน้องลิงมีจำนวนลดลง และไม่ค่อยมีใครเข้ามาเที่ยวอีก คลิปหน้าเราจะพาไปเก็บตกบรรยากาศของน้องลิงและก็มาดามเพิ่มกันอีก อย่าลืมติดตามด้วยนะ
Now that our love has capsized.